สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมฟักทองกินเองง่ายๆ สูตรที่ให้ในวันนี้ทำจากเนื้อฟักทองเน้นๆเลยนะคะ อร่อยลงตัวมากค่ะ บอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำฟักทองที่เราหั่นชิ้นเตรียมไว้ไปนึ่งค่ะ ก็แนะนำให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลานำไปนึ่งจะได้สุกง่าย ตอนนี้เราก็ได้นำฟักทองไปนึ่งจนสุกดีแล้วค่ะ ก็ใช้เวลานึ่งอยู่ที่ ยี่สิบ นาที โดยการใช้ไฟแรงนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำฟักทองที่เรานึ่งสุกจนเปื่อยดีแบบนี้นะคะ มาบดให้ละเอียด โดยการใช้ส้อมนะคะ ในขั้นตอนการบดฟักทอง แนะนำให้บดตอนที่ยังร้อนๆแบบนี้นะคะ จะบดละเอียดง่ายค่ะ พอบดฟักทองละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อน จากนั้นก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของตัวแป้งกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำฟักทองที่เราบดละเอียดเมื่อสักครู่นะคะ มาผสมกับแป้ง ในขั้นตอนแรกก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายแดง ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่เกลือ พอใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปครบนะคะ เราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดี ตอนนี้เราก็ได้นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิ ในส่วนของหัวกะทินะคะ เราจะแบ่งใส่อยู่ที่สองรอบค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะค่อยใส่ตัวน้ำกะทิลงไปอีกรอบค่ะ พอเรานวดส่วนผสมเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของหัวกะทิลงไปให้หมดค่ะ จากนั้นก็นวดไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดีเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ลักษณะตัวแป้งก็จะมีความข้นเหลวประมาณนี้เลยนะโอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะพักแป้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ พอแป้งครบเวลาเราค่อยมาดูกันนะ ในช่วงที่รอให้แป้งครบเวลานะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวพิมพ์ค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้นะคะ ก็ใช้ขนาดอยู่ที่ ห้า เซน ในส่วนของตัวพิมพ์ดอกไม้ ใครจะใช้เป็นพิมพ์ดอกไม้อะไรก็ได้ค่ะ ในวันนี้เราใช้พิมพ์อยู่ที่สองแบบนะคะ ก็จะมีพิมพ์ถ้วยตะไล แล้วก็ใช้เป็นพิมพ์ดอกไม้ซิลิโคนค่ะและในส่วนของตัวพิมพ์นะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันทาให้ทั่วด้วยนะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้น้ำมันทาจนทั่วดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่ง ในส่วนของตัวพิมพ์ ถ้าทาน้ำมันจนทั่วดีแล้วนะคะ แนะนำให้เอาไปนึ่งให้ร้อน สี่ นาที ตัวแป้งจะได้หลุดร่อนออกง่ายค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำตัวพิมพ์ไปนึ่งด้วยไฟแรง สี่ นาทีให้ร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นนะคะ มาใส่ลงไปผสมค่ะในส่วนของเนื้อมะพร้าวก็ให้เราใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในส่วนของเส้นมะพร้าวนะคะ ใครจะทำเส้นแบบไหนก็ได้นะ เอาตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะความข้นเหลวของแป้งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมานึ่ง โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้นึ่งพิมพ์จนร้อนครบ สี่ นาทีแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้ไฟแรงอยู่นะคะ เราก็จะปรับมาใช้ไฟอ่อน จากนั้นเราก็จะหยอดในส่วนของตัวแป้งลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ปรับมาใช้ไฟอ่อนนะคะ ความร้อนจะได้ไม่โดนมือและแขนค่ะ และก่อนที่เราจะหยอดแป้งลงไปนะคะ แนะนำให้คนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะ ตัวแป้งของเราจะได้มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมทั่วกันค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดแป้งลงไปให้เต็มพิมพ์ ตอนนี้เราก็ได้หยอดแป้งลงไปจนหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาซึ้ง แล้วก็ปรับมาใช้เป็นไฟกลางค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ไฟกลางนึ่งขนมอยู่ที่ สามสิบ นาที พอครบเวลาค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ในขั้นตอนการเปิดฝาซึ้ง แนะนำให้เปิดอย่างเร็วนะคะ ตัวน้ำจะได้ไม่หยดใส่หน้าขนมค่ะ ตอนนี้ขนมก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันก็สวยน่าทานมากเลยนะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะปิดแก๊ส จากนั้นก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน พอขนมคลายร้อนดีเราค่อยจะมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ ตอนนี้ขนมฟักทองก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันก็น่าทานมากเลยนะคะ ส่วนตัวเนื้อแป้งนะคะ ก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะแกะตัวขนมออกจากพิมพ์ให้ดูค่ะ แกะไม่ยากเลยนะคะ ก็ให้เราแกะตรงขอบของพิมพ์นะคะ จากนั้นก็ดันตัวขนมออกมาค่ะ ก็จะได้ขนมสวยงามแบบนี้เลย ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำขนมฟักทอง สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ ตัวแป้งด้านในก็จะมีเนื้อมะพร้าวแทรกอยู่ค่ะ เวลาเคี้ยวก็อร่อยลงตัวมาก ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี มีความหอมของกลิ่นเนื้อมะพร้าว ฟักทอง และกะทิมากค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ โอเคนะ ในวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ